โครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตำบลปุโละปุโย ห่างไกลยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญให้ชุมชนห่างไกลยาเสพติดและสร้างพื้นที่ให้ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลปุโละปุโยต้านภัยยาเสพติดปี 66 นะครับ
โครงการเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตำบลปุโละปุโยห่างไกลยาเสพติดได้ยึดหลักพื้นที่กระจายความมีส่วนร่วมในชุมชนผ่านกิจกรรมการแข่งขันกีฬาโดยเริ่มจากการเคลื่อนขบวนพาเหรดพร้อมนักกีฬาเพื่อแสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นในชุมชนทั้ง9หมู่ภายในตำบล
ในหนึ่งปีงบประมาณของเราเนี่ยเราได้ตั้งในข้อบัญญัติไว้เลยว่าปัญหาของยาเสพติด เป็นปัญหาหลักของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของตำบลปุโละปุโยเองแล้วก็หลายๆพื้นที่ ในจังหวัดนะครับ คือ ยาเสพติดเนี่ยเป็นภัยกับสังคมเป็นภัยกับตัวบุคคลเป็นภัยต่อน้องๆเยาวชนเองนะครับเราเลยตระหนักดีว่า ยาเสพติดเนี่ยเราต้องแก้ต้องมาร่วมกันแก้ แต่ ภายใต้การแก้เนี่ยจะแก้โดยอบต.โดยภาคส่วนของท้องถิ่นเองมันจะไม่สามารถสำเร็จผลได้ก็ต้องร่วมกับหลายๆฝ่ายนะครับเราตั้งเป็นศูนย์นะเป็นศูนย์ร่วมกับ CBTX นะครับคือจะคัดกรองให้รพสต.คือเรามีกระบวนการขั้นตอนที่เป็นระบบนะครับมาร่วมคัดกรองที่รพสต.นะครับพอรพสต.คัดกรองเสร็จเราก็จะเข้าสู่กระบวนการทางศาสนาคือออกไปดะวะห์นะครับก็จะมีการติดตามผู้ที่เข้าร่วมกระบวนการตรงนี้คืออย่างน้อยๆทางกลุ่มศาสนาตัวอิหม่ามเองแล้วก็ กรรมการมัสยิดเองจะมีการเช็ครายชื่อคือเราพยายามจะลบล้าง ตัวชี้วัดตรงนี้ให้ลดลงนะครับในตำบลของเราครับเพราะเราถือหลักว่าเด็กและเยาวชนเป็นกำลังสำคัญของตำบลที่เรา จะขับเคลื่อนให้เขาได้มีความคิดแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดตรงนี้เขาจะเป็นกำลังหลักในตำบลนะครับเราก็เลยไม่ละเลยกับเยาวชนตรงนี้นะครับ
ในส่วนของการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลปุโละปุโยถือได้ว่าเป็นหน่วยงานราชการที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนรับทราบปัญหาในพื้นที่เป็นอย่างดีมีความพร้อมและความสามารถดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตนได้อย่างมีคุณภาพที่ดีเล็งเห็นความสำคัญให้ชุมชนได้ห่างไกลยาเสพติดและสร้างพื้นที่ให้ทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา
จะมีการออกประชาสัมพันธ์ในของชุมชนในเชิง ร่วมกับโครงการยาลันดันบาลูของกรมนทัพภาค 4นะครับเพื่อที่จะให้ความรู้ กับชาวบ้านของชุมชน แล้วก็การปราบปรามในการวางแผนรพก็คือ 1 เรามีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับหรือการสุ่มเฝ้าตรวจ นะครับแล้วก็ลาดตระเวนในพื้นที่แล้วก็ก็จะมีส่วนร่วมในการสร้างโครงการ CPTX นะครับโครงการ CPTX เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่ ชุมชนมีส่วนร่วมในการต้านภัยยาเสพติดให้กับชุมชนเองนะครับแล้วก็ ตรวจสอบดูแลนะครับพื้นที่ ที่คาดว่าสามารถนำไปเสพยาหรือเป็นกลุ่มรวมตัวของเยาวชนเองนะก็ขอเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่นะครับ ให้ห่างไกลจากยาเสพติดเนื่องจากว่าปัจจุบันเราก็เห็นแล้วโทษภัยของยาเสพติดนะครับว่ามันทำร้ายสังคมทำร้ายครอบครัวทำร้ายตัวเอง
ในส่วนของการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอหนองจิกนะครับก็อยู่ระดับที่ปานกลางนะครับเราก็มีการสำรวจข้อมูลนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเฉพาะผู้เสพเนี่ยนะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้มาก็คือประมาณ140กว่าคนด้วยกัน นะครับในกระบวนการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับก็ในส่วนของสถานศึกษานะครับเราก็ได้มีการนะครับได้ไปเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็มอบนโยบายให้กับสถานศึกษานะครับในการที่จะให้ความรู้กับเด็กนักเรียนนะครับในการที่ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดนะครับทั้งโรงเรียนของรัฐประถมศึกษาก็ดีโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาก็ดีนะครับโรงเรียนระดับมัธยมก็ดีนะครับซึ่งเรามีโรงเรียนทั้งหมด 46 โรงด้วยกันนะครับเราได้มีการประชุมนะครับผู้บริหารสถานศึกษานะครับว่าเราต้องช่วยกันนะครับในการรณรงค์ป้องกันและก็ไม่ให้เด็กนักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดนะครับในส่วนของการ บำบัดรักษานะครับซึ่งเราได้มีการสำรวจข้อมูลนะครับ140 กว่ารายนะครับเราก็ได้มีการที่จะนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษานะครับซึ่งเราได้มีการบำบัดรักษาไปแล้ว1รุ่นด้วยกันนะครับในภาพของอำเภอหนองจิกนะครับ50 คนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการ เข้าสู่ ชุมชนนะครับเราได้มีการติดตามช่วยเหลือนะครับว่า เขาจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับกลับไปเสพซ้ำโดยเด็ดขาด
ตำบลปุโลปุโยห่างไกลยาเสพติด เป็นอีกหนึ่งการส่งเสริมแหล่งอารยธรรมมายาวนาน มีความเจริญรุ่งเรือง มีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งจะเห็นได้จากความสวยงามที่ตระการตาในขบวนพาเหรดที่ปรากฏ นิฮัสซันสั่งกล่อมถ่ายภาพให้คุณทิพย์ยุรพันธ์ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดปัตตานี